ชิกระดับ Gold นะครับ ระดับทองนะครับ เป็นจดหมายฉบับแรกนะครับ ระดับ อาร์ ไอ นะครับ ครูก็จะมาแสดงวิธีทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้เห็นด้วยว่า ต่อไปนะ จดหมายระดับ อาร์ ไอ ครูก็จะทยอยทำลงมา แล้วก็จะใส่เอาไว้ในใน playlist นะครับของสมาชิกระดับ Gold นะครับ จะเป็นอย่างนี้หลาย ๆ ฉบับเลย นี่เป็นฉบับแรกนะครับ เดี๋ยวจะเป็นเป็น Beispiel เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าจะมีการเรียนการสอนกันแบบง่าย ๆ ยังไงบ้างนะครับ จดหมาย อาร์ ไอ ระดับระดับแรกนะครับสำหรับ Goethe Zertifikat อาร์ ไอ นะครับ โจทย์เขามีอยู่ว่า <coughs> Sie möchten im Juli Berlin besuchen นะครับ ประโยคแรกนะครับ ประโยคนำเป็นสถานการณ์สมมุติครูจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งครั้ง Sie möchten im Juli Berlin besuchen นะครับ möchten กับ besuchen นะครับ เป็น verb สองตัวนะ ตัวนี้ผันตาม Sie เห็นไหมลงท้ายด้วย en นะครับ แปลว่าท่านอยากจะอยากจะอะไร อยากจะ besuchen verb ตัวนี้นะครับ ตัวที่ สอง จะอยู่หลังสุดของประโยคเลย จะไม่มีการผัน หน้าตาแบบนี้เราเรียกว่า infinitive นะครับ ก็คือเกิดมาเป็น besuchen ก็ไม่ต้องผันใดๆนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยผันตามประธาน Sie groß ไปเรียบร้อยแล้ว Sie groß ตัวนี้หมายถึงเราทุกคนที่เข้าสอบนะครับ ก็คือท่าน ท่านอยากจะไปเยี่ยมหรือว่าเยี่ยมชมนะ เยี่ยมชมอะไร เยี่ยมชมเบอร์ลินก็คือเยี่ยมชมเมือง ในเดือน Juli นะครับ ก็คือเดือนหน้านี้สมมตินะครับ Schreiben Sie อันนี้เป็น Imperativsatz ประโยคเชิงคำสั่งนะครับ ก็คือสั่งให้เราผู้เข้าสอบทุกคนจงเขียน schreiben จงเขียน เขียน an นะครับ an die Touristeninformation นะครับ Touristen คือนักท่องเที่ยว Information แปลว่าข้อมูลนะครับ อันนี้เป็นหน่วยงานนะครับ ประมาณว่าหน่วยงานราชการครับ เหมือนการท่องเที่ยวแห่งเมืองเบอร์ลินประมาณนั้นนะครับ an die Touristeninformation นะครับ an ก็คือเขียนถึงนะครับ เหมือนกับ denken denken Sie an ก็คิดถึงนั่นเองครับ ich denke an dich ก็คือฉันคิดถึงถึงเธอนะครับ อันนี้ schreiben Sie an ก็คือเขียนถึงนะครับ เหมือนเวลาโทรหาใครก็เป็น anrufen เหมือนกัน an เนี่ยมาจากรากศัพท์คือชิดติดนะครับ เป็น preposition ตัวหนึ่ง สิ่งต้องเขียนนะครับ อันที่หนึ่ง warum schreiben Sie warum แปลว่าทำไมนะครับทำไมท่านจึงต้องเขียนมานะครับ ก็เราก็สามารถเอาประโยคเหตุการณ์สมมติตัวเนี้ยมาเขียนได้เลยนะครับ อันที่หนึ่งเดี๋ยวค่อยมาทำกันนะ อันนี้ไม่ยากนะครับ Nummer zwei bitten Sie อันนี้ก็บอกว่า bitten Sie คล้ายๆกับ schreiben Sie เมื่อกี้ schreiben Sie แปลว่าจงเขียน อันนี้ bitten Sie แปลว่าจงขอร้อง แปลว่า ทางที่เราเขียนประโยคโครงสร้างแบบขอร้องแบบสุภาพ ขอร้องอะไร Informationen อ่ะ ตรงนี้เป็นพหูพจน์ Information แปลว่าข้อมูล Informationen เป็นพหูพจน์นะครับ เป็นข้อมูลต่างๆ über über เป็นคำเชื่อมนะครับ เท่ากับ informations about นะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับ ตัวนี้คือเกี่ยวกับนะ เกี่ยวกับอะไร Film der Film เป็นพหูพจน์ เป็น Filme อ่าแล้วก็ comma Museen เกิดมาคือ das Museum พิพิธภัณฑ์ อันนี้เขาให้มาเป็นรูปพหูพจน์เป็น Museen โอเคเป็นพหูพจน์เช่นเดียวกัน U S W ตัวนี้อ่านว่า und so weiter und so weiter แปลว่าเก้ารอเก้านั่นเอง หรือว่าเป็นต้นนั่นเองนะครับ und so weiter Punkt นะครับ และอื่นๆอีกมากมาย แล้วก็ in Klammer อย่างเช่น Kulturprogramm นะครับ หรือว่าข้อมูลอื่นๆ หรือว่าโปรแกรมคือรายการนะครับ ข้อมูลรายการอื่นๆที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมอื่นๆก็ได้ ถ้าถ้า Touristeninformation ถ้าการท่องเที่ยวแห่งเบอร์ลินมีก็ขอขอร้องให้เขาส่งให้เราก็ได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราอยากมีนะครับ อันนี้คุณแนะนำให้ใส่แบบนี้ไปเลย นี่คือสิ่งที่เราอยากได้จากเขานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะเขียนประโยคขอร้องแบบสุภาพอย่างไรนะครับ อันนี้ข้อที่สองนะ ข้อที่สาม Nummer drei fragen Sie แปลว่าจงถามนะครับ จงถาม ถามอะไร Hotel แปลว่าโรงแรม Adresse เป็นเอกพจน์ Adressen แปลว่าพหูพจน์แปลว่าที่อยู่ของโรงแรม เผื่อเราจะดูว่าโรงแรมในเมืองเบอร์ลินมีอะไรบ้างเนาะก็เลยเป็นพหูพจน์นะ ดูว่ามีโรงแรมอะไรบ้าง เราจะได้มีข้อมูลเกี่ยวกับโรงแรมหรือว่าชื่อโรงแรมนะครับ แล้วเราค่อยไปหารายละเอียดอย่างนี้เป็นต้นนี่คือ fragen Sie จงถามนะครับ จงถามอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในเมื่อเราเขียนหา Touristeninformation ในนี้ไม่มีชื่อเลยนะครับ ไม่มีชื่อของคนที่เราจะเขียนถึง เพราะฉะนั้นเป็นจดหมายทางการเราก็ขึ้นต้นว่า Sehr geehrte Sehr geehrte ตรงนี้ลงท้ายด้วย a นะครับ แล้วก็ Damen und Herren สุภาพบุรุษ สุภาพสตรี ขึ้นต้นด้วยสุภาพสตรีก่อน Damen und Herren Damen und Herren แล้วก็ comma อือ so อันดับแรกผมอาจจะบอกชื่อก่อนว่า My name is อ่ะ my Name ist แล้วก็บอกชื่อไปอือเราบอกอ่าชื่อและนามสกุลไปด้วยนะอ่ะประมาณนี้นะ My name is blah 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 อ่ะอันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็บอกตรงนี้ไป จาก Sie möchten เปลี่ยน Sie มาเป็น ich นะครับ เหตุการณ์สมมุติ ich möchte C H T E นะ เป็น möchte Sie möchten ก็เป็น ich möchte im Juli ก็ใส่ไป เพราะข้อมูลนี้นะครับเราต้องบอกไปนะ Ich möchte im Juli Berlin besuchen แล้วก็ใส่ไปเลย Berlin อ่า besuchen Entschuldigung, Berlin Besuch Besuchen ต้องเป็นต้องเป็นตัวเล็กนะเป็น verb นะเขียนผิด Berlin besuchen สังเกตว่าประโยคแรกเนี่ยเอามาจากโจทย์หมดเลย เปลี่ยน Sie เป็น ich นะแล้วก็เอา n ออกนะครับกลายเป็น ich möchte ich möchte นะครับเสร็จแล้ว ข้อที่หนึ่งเสร็จแล้ว My number is สมมติว่าเป็นครูก็เป็น Khumthorn Navalat Panya Punkt ประโยคที่สอง Ich möchte im Juli Berlin besuchen นะครับเพราะเขาไม่ได้ถามว่ากี่วันแล้วก็ไม่ต้องใส่รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ Bitten Sie นะประโยคขอร้องแบบสุภาพนะครับ Bitten Sie แนะนำให้เขียนว่า Könnten Sie มาจาก können können คือสามารถนะจากเดิม können Sie ประโยคต่อมาก็เป็น können อันนี้จาก können นะ ประโยคขอร้องแบบสุภาพให้ใส่ตัว t เข้าไป können นะเอาให้ชัดๆเลยนะ อันนี้เป็นการใช้ Konjunktiv zwei นะ แปลว่า could จาก can you กลายเป็น could you könnten Sie อ่า könnten Sie เราอยากจะได้ก้อนสี่เหลี่ยมตรงนี้ซึ่งเป็นข้อมูลต่างๆ könnten Sie mir bitte อ่าอ่าแล้วทำเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเอาไว้นะครับ แล้วก็ geben อ่า geben แปลว่าให้หรือว่า give นั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถามนะครับ ประโยคขอร้องแบบสุภาพคือพัฒนามาจากประโยคคำถามนะครับ ใส่เครื่องหมายคำถามอ่าข้างหน้าเป็นประโยคขอร้องแบบสุภาพ Könnten Sie mir bitte bla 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 ทั้งหมดนี้ยกมาทั้งก้อนเลยนะครับ เอามาใส่ตรงนี้ เพราะว่าโจทย์มันมีอยู่แล้วนะครับ ประโยคนี้ก็จะเป็น Könnten Sie mir bitte Informationen über Filme, Komma, Museen und so weiter Punkt แล้วก็วงเล็บก็ใส่เหมือนเขาเลย Kulturprogramm geben นะครับ Könnten Sie geben อันนี้เป็นโครงสร้างแบบปีกนกอินทรีเหมือนกัน เช่นเดียวกับ möchten Sie besuchen นะครับ Verb ตัวนี้ผันตามประธานนะครับ Verb อีกตัวหนึ่งไม่ต้องผันนะครับ ลงท้ายด้วย en นะครับ อันที่สองก็เสร็จแล้ว Nummer eins fertig Nummer zwei fertig เห็นไหม ganz einfach eins zwei ต่อไป Nummer drei เขาบอก fragen Sie fragen Sie Hoteladressen เราก็แค่ถามว่า do you have คุณมีหรือเปล่านะครับ do you have ก็เป็น haben Sie นะครับ
ในตู้เย็นมีน้ำเย็น
haben Sie อ่า haben Sie ถ้าอยากจะใส่คำว่า auch ก็ใส่ได้ auch คือด้วยหรือไม่ haben Sie auch อ่า R U C H haben Sie auch อือฮึแล้วเราก็ใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับ Hoteladressen อือฮึอ่าตัวนี้ก็ใส่ไปอีกตัวหนึ่งนะ นี่คือสิ่งที่เราต้องถามนะ นี่ตัวนี้นะ Hoteladressen เอามาใส่ตรง das hier อือฮึ Haben Sie auch Hoteladressen in Berlin แน่นอนต้องใส่ว่า in Berlin เพราะเราจะไปเบอร์ลินนะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถามเขาก็ถามว่า fragen Sie จงถาม Also haben Sie auch Hoteladressen in Berlin อ่ะอันนี้ก็ถือว่าได้แล้วอือฮึแล้วก็อาจจะเขียนแค่ว่า vielen Dank im Voraus นะครับ Vielen Dank ขอบคุณมากนะ Vielen Dank im Voraus V O R vor ว่าก่อน R U S aus นะ อ่านว่า im Voraus นะ ขอบคุณ แล้วก็ลงท้ายทางการได้เลย เพราะเราทำครบแล้ว สาม อันนะเป็น mit freundlichen Grüßen mit ตัวนี้ไปหัดเขียนนะ Freund ที่แปลว่าเพื่อนนะ แล้วก็ตามด้วย L I C H เป็น freundlich โอเค freundlichen A N แล้วก็ Grüß อันนี้เป็นเพศชายนะเอกพจน์ แต่เราต้องเขียนให้เป็นพหูพจน์ mit freundlichen Grüße อันนี้เป็นพหูพจน์แล้ว แต่เนื่องจากตรงนี้เป็น A N มันจะผัน A N ต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้ก็เป็น mit freundlichen Grüßen นะครับ แล้วก็ไม่ต้องมีคอมมา แล้วก็ใส่ชื่อของเราอีกทีหนึ่ง แล้วก็นามสกุล ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ fertig das hier อือฮึ so อ่ะนะครับ มาดูกันใกล้ๆอีกนิดนึง เราก็จะเห็นว่าจดหมายของเราง่ายมากเลย ganz einfach ก็จะขึ้นว่าอ่าตรงนี้ลืมไป ตรงนี้อาจจะใส่ชื่อเมือง เช่นสตุตการ์ดคอมมาแล้วก็อ่า das Datum นะครับ ลืมใส่ตรงนี้นะครับตรงนี้อ่าเมืองคอมมาแล้วก็ Datum อ่าอย่างเช่น อย่างเช่นเราอยู่อะไรดีอ่าบังคอกก็ได้บังคอกคอมมาสมมติเราเขียนวันนี้เลย วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่อ่าสิบสองหรือสิบเอ็ด สิบเอ็ดไหมแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ่ะสิบเอ็ดแล้วก็หนึ่งหนึ่งจุดศูนย์หกจุดสองพันยี่สิบเอ็ดก็สองหนึ่งนะ เป็นเลขหกหลักมีสองจุด ข้างหน้าเป็นวัน ตรงกลางเป็นเดือน ข้างหลังเป็นปีนะสองพันยี่สิบเอ็ดก็ใส่สองหนึ่งประมาณนี้ ก็จะได้ว่า Sehr geehrte Damen und Herren Komma ตรงนี้ห้ามลืมนะ มี comma comma ที่หนึ่ง Mein Name ist ชื่อแล้วก็นามสกุลแล้วก็จบประโยคแรก Ich möchte im Juli Berlin besuchen เอามาจากโจทย์เลยตรงนี้นะครับ ต่อมาเขาบอกให้เราเขียน bitten Sie ขอร้องแบบสุภาพ เราก็ตีกรอบตรงนี้สิ่งที่เราต้องการนะครับ Könnten Sie mir bitte geben นี่คือประโยคขอร้องแบบสุภาพนะครับ เขียนอย่างนี้เสมอเลยนะ เขียนอย่างนี้เสมอเลย มีค่าเท่ากับ could you please give me แล้วก็ something อยู่ตรงนี้นะครับ something ของเราก็เอามาจากโจทย์ก็ Informationen über Filme Museen und so weiter Kulturprogramm อันนี้ใส่ใส่ in Klammer นะ ใส่วงเล็บเอาไว้เหมือนเดิมทุกประการนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลง ต่อมาก็บอก fragen Sie จงถาม เราก็ทำเครื่องหมายคำถามให้เขาเห็นชัดเจน ว่าเราเข้าใจว่าโจทย์สั่งให้ถามเราก็ถาม อันนี้โจทย์สั่งให้เราขอร้อง bitten Sie เราก็เขียนประโยคขอร้องแบบสุภาพเรียบร้อยแล้ว ขอร้องแบบสุภาพคือ könnten Sie โอเค พอถามปุ๊บเราก็บอกว่า haben Sie auch do you do you also have นะคุณมีด้วยหรือเปล่า มีอะไร มี something คือสิ่งนี้เหมือนกัน แล้วก็เอาตรงนี้มาเลย Hotel Adressen เขียนให้เป็นพหูพจน์ เพราะเขาตั้งมาเป็นพหูพจน์ Haben Sie auch Hoteladressen in Berlin ใส่เครื่องหมายคำถาม Vielen Dank im Voraus mit freundlichen Grüßen นะครับ ขึ้น Sehr geehrte Damen und Herren ลงท้าย mit freundlichen Grüßen อย่างนี้เสมอนะครับ แล้วก็ชื่อเราแค่นั้นเอง เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของจดหมายระดับ อาร์ ไอ แบบง่ายๆเลยนะครับ แบบด่วนๆเร็วๆเลย ครูก็หาโจทย์มาทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็มาลองทำให้พวกเราดูว่ามันไม่ยากนะครับ so แน่นอนในอนาคตก็จะมีคลิปแบบนี้ให้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวครูอาจจะยัง Public ให้ดูอยู่สักสักอาทิตย์หนึ่งแล้วกันนะครับ อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะจับใส่ใน playlist ของของสมาชิกระดับ Gold นะครับ เพราะว่ามีสมาชิกเขาเรียกร้องกันมาว่าให้ทำทำจดหมายเนาะระดับ อาร์ ไอ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะเพียงพอกันแต่เพียงเท่านี้เป็นเรียกน้ำย่อยนะ เป็นน้ำจิ้มน้ำย่อยแล้วกันว่าจดหมายทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใครมีคอมเมนต์ก็ใครมีคำถามมีคอมเมนต์ก็สามารถพิมพ์มาได้ใต้ใต้คลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันกับจดหมายฉบับอื่นๆสำหรับวันนี้ Vielen Dank, bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen, tschüss, bye bye. ตุ๊บ
ตราบใดที่เป็นตัวของตัว